จอก ระวัง มีสุนัขจิ้งจอก กระต่ายตัวหนึ่งตะโกน อย่าไม่ต้องกลัว ปุยนุ่นรีบยื่นมือออกไปห้าม เขาชื่อไฟฟ้า และเขาช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันติดอยู่ในหลุมโคลน และเขาก็ช่วยชีวิตฉันออกมา เขาไม่เหมือนกับที่พวกเราคิด กระต่ายทั้งหลายมองหน้ากันอย่างสงสัย ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อดีหรือไม่ แต่หัวหน้ากระต่ายชราก้าวออกมาพร้อมมองสำรวจไปที่ไฟฟ้า จริงเหรอ ที่เจ้าช่วยปุยนุ่นของเรา หัวหน้ากระต่ายถาม ใช่ครับ ไฟฟ้าตอบกลับอย่างสุภาพ ผมแค่ทำในสิ่งที่ใครก็น่าจะทำ เมื่อเห็นคนอื่นต้องการความช่วยเหลือ หัวหน้ากระต่ายพยักหน้าอย่างช้าๆ บางทีพวกเราอาจจะตัดสินสุนัขจิ้งจอกผิดไป ขอบคุณที่ช่วยปุยนุ่นของเรา นับจากวันนั้น ปุยนุ่นและไฟฟ้าก็กลายเป็นเพื่อนกัน ปุยนุ่นพยายามเล่าให้เพื่อนๆกระต่ายฟังว่า สุนัขจิ้งจอกช่วยชีวิตเธอเอาไว้ และเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ แต่หลายตัวยังคงมีความกังวลและห่างเหินกับไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าก็เข้าใจ เขารู้ว่าต้องใช้เวลาเพื่อเปลี่ยนความคิดของคนอื่น แต่อย่างน้อยเขาก็มีปุยนุ่นเป็นเพื่อนแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นในป่า ไฟไหม้ป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากฟ้าผ่า เปลวไฟสีแดงและควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า สัตว์ทั้งหลายวิ่งหนีกันอย่างตื่นตระหนก ไฟฟ้าได้กลิ่นควันและเห็นเปลวไฟจากระยะไกล เขารีบวิ่ง